สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ณัฐวรรณค่ะ
ณัฐวรรณชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
เมย์ค่ะ
คุณเมย์นะคะ เมย์ตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
ติวN1ค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
งานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น sales support ค่ะ
ค่ะอยู่บริษัทอะไรนะคะ
อยู่ที่ฮาเซกาวะค่ะ
ค่ะ อยากเรียนถามคุณเมย์ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็ได้ยินมานานค่ะว่าอาจารย์สอนดีอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะลองมาเรียนดู
ค่ะ แล้วเมื่อได้มาเรียนแล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ก็ บรรยากาศในการเรียนเป็นกันเองค่ะแล้วก็อาจารย์มีความรู้มากแล้วก็มีความรู้รอบตัวค่ะอธิบายได้เข้าใจ ค่ะ
แล้วการที่อาจารย์นัดสอนเสริมมาเช้าหรือสอนเลยเวลาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะว่า เหมือนถ้าก็เป็นการฝึกเราไปในตัวด้วยมาฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นกันเองดีค่ะทั้งเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ค่ะ
คุณเมย์มีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้าง
ก็ อยากจะขอบคุณอาจารย์แบงค์มากๆค่ะเพราะว่าได้มาเรียนที่นี่ก็คือได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นเยอะมากค่ะทั้งไม่ว่าจะเป็นความรู้รอบตัวหรือว่าเป็นเรื่องการใช้ภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางเรื่องก็ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่เคยสะกิดใจมาก่อนเนี่ยค่ะก็คือได้มารู้ที่นี่
ขอบคุณค่ะคุณเมย์ค่ะ